สวัสดีครับ ผมปุ๊ชีวินอีซูซุชุมแพนะครับ วันนี้เราเอารถมาให้ชมนะครับ เป็นรถ FRR Max Talk นะครับ 210 แรงม้านะครับ รถคันนี้ทำเป็นคอก กระบะดัมดินหินปูนทรายนะครับ โปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับผม ใช้เงินดาวน์รับรถอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับ รายการของแถมครบคันเลยนะครับ ประกันประเภท1พรบนะครับ ติดฟิล์มพวกกล้องติดหน้ารถนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆ เดือนนี้มี แหวนทอง 0.6 กรัมแถมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็สมาร์ททีวีขนาด 32 นิ้ว 1 เครื่องครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อที่ผมนะครับเซลปุ๊นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0903521546 นะครับ ติดต่อมาได้ทุกเวลาเลยนะครับผม หรือจะติดต่อทางเพจ Facebook นะครับอีซูซุชีวิน รถบรรทุกเซลปุ๊นะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะดูรีวิวต่างๆ ดูได้ในเพจบริษัทก็ได้นะครับชีวินอีซูซุชุมแพนะครับ ติดต่อได้ทาง LINE ทาง TikTok ของบริษัทได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ